Double Roof เริ่มต้นการขายที่ยอดเยี่ยม โดยให้บริการติดตั้งหลังคาคลินิกบ้าน โดยผู้เชี่ยวชาญในงานโดยมีเป้าหมายในการปรับปรุงหลังคาให้ประหยัดพลังงานลดร้อน และลดการรั่ว ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญในหลายบ้านราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทต่อตารางเมตร คลินิกบ้านโดย Double Roof มีความเชี่ยวชาญในการติดตั้งหลังคา และดูแลรักษาทำให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพสูงนอกจากนี้ Double Roof ยังให้คำปรึกษาและแนะนำวิธีดูแลรักษาหลังคาอย่างเหมาะสมเพื่อให้ก้าวหน้า และยืนยาวนานขึ้น ข้อเสนอแนะของ Double Roof คือการติดตั้งหลังคาคลินิกบ้านที่มีคุณภาพ และประสิทธิภาพสูงเพื่อการปรับปรุงลดความร้อนภายในบ้านนอกจากนี้ยังมีการลดการรั่ว ซึ่งเป็นปัญหาหลักของหลายคนทำให้บ้านสามารถปรับปรุง เพื่อให้เป็นที่พักอย่างน่าสนใจ โดยราคาที่เริ่มต้นที่ สี่ร้อย บาทต่อตารางเมตร เป็นราคาที่เป็นมิตร และเหมาะสมกับคุณภาพของการบริการของ Double Roof